Now when you work in a company, in an office, of course, you're not alone, right?
Yeah.
You work as a team, and as a team, you're gonna have to ask someone for help. This is how you can do that.
It would be great if you could give me some help. แล้วก็ could I ask you for some advice, please?
ก็คือช่วยให้คำแนะนำฉันหน่อยได้ไหม
อือฮึ
แนะนำฉันหน่อยได้ไหม
Advice คือคำแนะนำหรือว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าเขายุ่งอยู่เนี่ย
อือฮึ
เราก็อาจจะเข้าไปรบกวนว่า I know you are busy, but could you spare me a few minutes of your time, please?
อือฮึ
ก็คือ เออฉันรู้นะว่าเธอยุ่งอยู่อะแต่ว่าขอเจียดเวลาสักนิดของคุณได้ไหม
หรืออีกวิธีหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คืออย่างเช่น sorry to bother you or sorry to disturb you, but I need your help.
อือฮึ
I need your advice ก็คือขอโทษที่รบกวนนะคะ แต่ว่าเอออยากได้คำแนะนำอยากได้ความช่วยเหลือนิดนึง
มันก็จะขึ้นต้นว่า sorry to bother or disturb you, but แล้วก็ตามด้วยประโยคที่เราต้องการขอความช่วยเหลือนั่นเอง
อือฮึ
แล้วก็จะมี would you mind helping me with อะไรก็ตาม Would you mind helping me with um the เครื่องปริ้นนะคะ
Printer
printer <laughs> yeah.
เครื่องปริ้นเครื่องปริ้น
สมองแรง
printer
ขอโทษ <laughs> ที่คิดมาถึงแบบอะไร copy machine อะไรสักอย่างป้าแต่ก็เออ
อันนั้นซีเครื่องซีล็อก
yeah อ๋อโอเคโอเคต่างกันอืม
copy machine เครื่องถ่ายเอกสาร
เราอาจจะแบบไปเข้าไปใหม่แล้วใช้ไม่เป็นอย่างเงี้ยก็เออขอให้เขาช่วย
อือฮึ
with the printer โอเคจำได้แล้วค่ะแบบนี้
อือฮึ